ครับ FC ต่างๆครับ Djรื่นรมย์คนเกียบรอพามาเบิง สะพานซี่บ้านเจนแลนครับ รอบเศร้า ทิศเหนือทิศใต้ ตะวันขึ้นรอบเช้าๆครับทางบ้านเจนแลน ประมาณ6 โมงเช้าครับเดี๋ยวบนเห็นตะเวนพี่น้องเพราะว่ามันครึ้ม6 โมงกว่าๆนะครับสะพานบ้านเจนแลน ครับ เมื่อพี่น้อง นี่ก็คือวัดครับมุมวัด วัดสลาใหญ่มันจะแล่น นะสะพานบ้านเจนแลนรอบเช้าเช้า ทิศเหนือทิศใต้ครับพี่น้องเบื้องเอา ครับมีลำห้วย มีลำห้วย และลำชีอยู่ข้างๆกันมีห้วยสันโดดไปต่อห้วยสันโดดมันเวิ้นไส้ครับ สะพานบ้านเจนแลน ครับรอบเช้าๆครับ เบื้องบรรยากาศ รอบๆสะพานครับ ไปนั่นก็ทิศใต้ทิศใต้มันตูมครับมันสัง คนท่องข้อท่องครับไล่ไปพุ่นละ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องเด้อ Djรื่นรมย์ครับพามาเบิงบรรยากาศรอบเช้า สะพานบ้านเจนแลน ทั้งมันตูมแน่มันเว้นใช่แน่ขึ้นไปเทิงพุ่น ข้ามฟากนี่ก็เมือดบัวขาวครับ เมือดบัวขาว ราชมุนี ครับรอบด้านสะพานบ้านเจนแลน Djรื่นรมย์คนเกือบหลออำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ